วันนี้แดดร้อนๆขนาดนี้นะคะ ต้องเอารถสีแดงไปขับให้แรงกว่าแดดเลยนะคะ วันนี้มุกอยู่กับนี่ MAZDA สาม สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้ได้สีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้เลย แล้วก็เป็นตัวรองท็อปเบนซินนะคะ ใช้งานอีกได้ยาวๆเนาะภายในสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม push start เปิดปิดง่ายนะคะ มีจอยสติ๊กมาให้แล้วก็นี่ เขาเรียกว่า Active Driving Display นะคะ เวลาเราขับเคลื่อนเนาะ ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงผลการขับขี่ของเรานะคะ ว่าเราวิ่งไปความเร็วเท่าไหร่นี่ตรงนี้คือชอบมาก ๆ เลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ วันนี้แดดร้อนๆขนาดนี้นะคะ ต้องเอารถสีแดงไปขับให้แรงกว่าแดดเลยนะคะ วันนี้มุกอยู่กับนี่ MAZDA สาม สองจุดศูนย์ S เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้ได้สีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้เลย แล้วก็เป็นตัวรองท็อปเบนซินนะคะ ร้อยกว่าแรงม้าเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ได้ตัวรองท็อปสีแดงแล้วก็เจ้าของเดิมนะคะ รู้จักดีเลยเป็นคุณครูต่างชาติเป็นลูกค้าเก่าเราเองนี่แหละค่ะ รับประกันคันนี้สวยโครงสร้างเดิมนะคะ ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทหรือ หกพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้เอาคันนี้ไปขับเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันนะคะ ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ Mazda จะออกแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ กระจังหน้านะคะยังอยู่แบบเดิมๆเนาะสีเงาโลโก้ Mazda นะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ อาจจะมีรอยขนแมวนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราขัดให้เพิ่มอีกนะคะ แล้วก็นี่ แต่งแม็กมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ เป็นแม็ก อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้ไม่ใช่แม็กเดิมนะคะ เป็นแม็กแต่งมาให้พร้อมเรียบร้อยทั้งสี่ สี่วงเลย แล้วก็ยางใหม่ ยางใหม่สี่เส้นปี สองพันยี่สิบสาม นะ เอารถไปขับได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเอง เราเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยเอาไปใช้งานอีกได้ยาวๆเนาะอ่ะเดี๋ยวดูด้านภายในกันบ้างมา นี่ชอบมากเลยภายในนะคะ ได้เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงสะอาดสวยงามดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะฝ้าเพดานนะคะ ภายในต่างๆนะคะ นี่สะอาดมากนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ คุณผู้ชมมาลองดูกันได้นะคะ นี่ สะอาดเรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็มีพรมมาให้นี่ แผ่นรองของ Mazda เลยนะคะ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีแผ่นกันรอยของ Mazda ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำมันเราก็มีให้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกว่ามีพรมของ Mazda มาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่แค่ชั้นเดียวนะคะ นี่สองชั้นเลยสามชั้นเลยนะคะ ให้มาพร้อมใช้งานมากๆ มีที่วางแก้วนะคะ ที่พักแขนอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ <coughs> ภายในกว้างขวางนะคะ เพราะว่าเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูเนาะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ เก็บของได้กว้างด้วยนี่ ดูได้เลย มีแผ่นบังอันนี้มาให้แล้วนะคะ ของ Mazda เนาะก็แผ่นเขาเรียกอะไรแผ่นรองสัมภาระนะคะ มีมาให้นะคะนี่สองอันเลย แล้วก็พวกยางอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อยู่ครบพร้อมใช้นะคะ อุปกรณ์ครบคันนะคะ รถประวัติดีผ่อนแค่ ห้าพัน หกพัน บาท ได้ตัวรองท็อปสีแดงด้วยนะคะ คันนี้แต่งแม็กพร้อมใช้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูคันจริงก่อนได้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆ เป็นตัวรองท็อป คือออปชั่น Mazda นะคะ ให้มาพร้อมใช้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังดู ปุ่มแบบ Push Start มาให้แล้วนะคะพวงมาลัยแบบ Multi Function เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายมีให้หมดเลยนะคะอ่ะอาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นผลต่อการใช้งานนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ นี่ หรือว่าคุณผู้ชมไม่อยากปรับตรงหน้าจอนะคะ นี่มีจอยสติ๊กมาให้ด้วยเหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่เลยนะคะ เลื่อนได้นี่ คลิกได้นะคะ เลื่อนใช้จอยสติ๊กนะคะนี่ เลื่อนได้เลยเนาะ ก็ต้องบอกว่าออปชันลูกเล่นเขาให้มาเยอะมากๆนะคะ แอร์ปรับมือได้เลยตรงนี้นะคะ นี่ แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ สวยโครงสร้างเดิมแอร์เย็นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยรับประกัน อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์คันนี้บ้าง เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลนะคะ ถือว่ารถปี สองพันสิบห้า ค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือวิ่งมาขนาดนี้แสดงว่าเครื่องยนต์โครงสร้างนะคะ แบบเดิมๆนะคะ ใช้งานอีกได้ยาวๆเนาะ ภายในสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม Push Start เปิดปิดง่ายนะคะ มีจอยสติ๊กมาให้แล้วก็นี่ เขาเรียกว่า Active Driving Display นะคะ เวลาเราขับเคลื่อนเนาะ ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงผลการขับขี่ของเรานะคะ ว่าเราวิ่งไปความเร็วเท่าไหร่นี่ตรงนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ คือลูกเล่นเยอะมากนะคะ แล้วก็สวยโครงสร้างเดิมนะคะ ราคาคุ้มด้วยเพราะว่าต้องบอกว่ารถใหม่นะคะ ราคาเกือบล้านบาท เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เกือบล้านบาทนะคะ แต่วันนี้เราขาย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอาไปเลย Mazda สีแดงนะคะ ตัวรองท็อปตัวเบนซินนะคะ สวยโครงสร้างเดิมเจ้าของเดิมเป็นคุณครูนะคะ คันนี้เนาะ ราคาไม่แรงนะคะ ผ่อนสบายๆกระเป๋านะคะ นี่ ถือว่าใครออกตอนนี้นะคะ ก็เอาไปรถใช้เป็นแบบว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะคะ เอาไปสู้แดดเลย เอาสีแดงคันนี้ไปสู้ท้าแดดเลยนะคะ นี่ ร่องรอยเม็ดอาร์ต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เดิมนะคะ แก้มโครงแก้มข้างอะไรเดิมหมดทุกจุดนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อก็ได้มาลองดูรถคันจริงกันก่อน มาลองทดสอบขับกันก่อนคันนี้ สวยมากๆนะคะ สองพัน ซีซี นะคะ สองพัน ซีซี คันนี้ได้เครื่องขนาดแบบว่าไซส์กลางด้วยนะคะ คือวิ่งไม่เมื่อยสมรรถนะสูงต้องบอกอย่างนี้นะคะ คันนี้ MAZDA สาม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในเบาะหนังนะคะ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะคะ ออปชั่นครบครันต้องบอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ประหยัดจากรถใหม่ไปแบบ หกแสนกว่าบาทเลยทีเดียว ผ่อนสบายๆกระเป๋า ห้าพัน หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เบอร์นี้ อย่าลืมโทรมานะคะ หรือว่า add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ